สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับรู้ก่อนใครนะในชุดของ 11 นะครับ ในชุดนี้นะจะออกวันที่ 25 มกราคมนะครับกับแวนการ์ดอควาฟอสนะครับอควาฟอสนะก็จะเป็นสายนะอันนี้ในภาค G ก็เป็นซาวาสนะครับซาวาสกับแลมบอสเล่นคู่กันนะอันนี้ มาด้วยกันนะซาวาสกับแลมบอสนะครับก็เป็น TD นะมาในร่างใหม่นะครับภาค V นะก็สามารถที่จะสั่ง pre-order นะได้แล้วนะครับก็กดสั่งได้ในลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลยนะครับกับวิธีการจัดส่งสั่งซื้อนะสามารถกดจ่ายปลายทางได้นะค่าจ่ายปลายทางอันนี้ 55 บาทเท่านั้นนะแล้วก็ใครจ่ายแบบไปรษณีย์ไทยโอนเงินนะก็ค่าส่งเริ่มต้นแค่31 บาทนะครับเกิน 1,000 ส่งฟรีด้วยนะครับโอเคกับความสามารถแรกของซาวาสนะก็ rear guard 1ใบนะ rest rear guard ของเรา1ใบแล้วก็ เลือก rear guard ของคู่แข่งก็ retire เลยแค่ทำการ rest ก็ทำการ retire ได้ง่ายๆเลยนะครับอย่างที่2ครับเมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของเรานะครับถ้าเรามี rear guard ที่ rest อยู่3ใบหรือมากกว่าเนี่ย เริ่มต้น Battle Phase เนอะก็ทิ้งการ์ดในมือ1ใบครับค้นหาเกรด4จากกองการ์ดนะครับไม่เกิน1ใบแล้ว ride ในสภาพ stand นะครับและ unit นั้นได้บวกหมื่นบวกได้นะครับแล้วก็เมื่อจบ turn นั้น retire unit นั้นนะครับและ ride เกรด3จาก soul ในสภาพ rest นะก็สามารถที่จะเอามา ride แล้วก็ปั๊ม gift กันได้รัวๆเลยนะครับก็สามารถเล่นคู่กับแลมบอสเนอะแต่แลมบอสนี้มันเป็นเกรด4มันไม่มี gift นะครับไม่เหมือนกันนะมันไม่ได้โกงเท่ากับของ แคนฟอร์สนะ ไม่เหมือนตัวอื่นนะ ชิรานุยนะได้ gift แต่แล้วก็ของ ลูอาร์ตได้ gift นะแต่ก็จะโกงด้วยอย่างอื่นแทนนะครับก็ถ้าเรามีแวนการ์ดนะของคุณที่ชื่อว่าซาวาสในชื่อการ์ดเนี่ยเกรดจะ-1ด้วยนะก็จะกลายเป็นเกรด3สามารถเอามา ลง rear guard ตีได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่อง rear guard เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย นะแต่ได้ power 15,000นะครับแล้วก็เมื่อลงสนามในช่อง van เนี่ย rear guard ของเรากี่ใบก็ได้จะ stand เนอะเพราะว่าตะกี้นี้ตอนที่ก่อนทำการ stride เนี่ยจะต้องทำการ rest อยู่3ใบหรือมากกว่าด้วยนะอันนี้ก็จะได้ stand ขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อ unit นี้ตีครับจ่าย1 counter blast จะจ่าย1 soul blast นะครับเลือกแถวแนวตั้ง1แถวนะครับทำการ stand rear guard ในแถวแนวตั้งนั้นนะครับถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าตัวพวกนั้นจะได้บวก power อีก 5,000 เนอะก็จากแลมบอสตัวเดิมนี่ stand แถวหน้าได้2ตัวเลยนะแต่อันนี้ก็ เลือกแค่แถวเดียวนะแถวแนวตั้งก็เพิ่มรอบโจมตีได้อีก1ครั้งนะครับแต่ เพิ่มแค่แถวแนวตั้งเนี่ย บางตัวมันตีจากแถวหลังได้นะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ก็สามารถที่จะ หาตัวตีจากแถวหลังได้ก็เสิร์ฟเข้าไปอีกนะก็สามารถตีเพิ่มได้อีกนะครับ ก็บวก power ด้วยนะก็เรียกว่าเป็นอัตราเป็น skill ที่สำคัญนะสำหรับ Aqua Force นะที่ตีไม่ค่อยเข้านะก็บวก power ด้วยนะครับ ไรเดอร์นิกกี้นะครับนิกกี้นะฮะก็เปิด 7 นะครับ หา ทาวาร์หรือว่าเคลพีเดนิสได้นะเคลพีเดนิสมาดูกันว่ามันจะมีพูดอีกนะเปิด 7 นะเคลพีเดนิสน่าจะเป็นเกรด2ไหม ได้ 1 ใบนะครับ แล้วก็ความสามารถในช่อง rear guard ครับ rest unit นี้นำ normal จาก drop zone ไปไว้ใต้กองได้นะสามารถที่จะวนกองก็เอาตัวแลมบอสกลับเข้ากองได้นะแล้วก็จะได้ชาร์จ soul ใบหนึ่งได้ด้วย แล้วก็มิทรอสนะครับตัวเริ่มนะเป็น full art นะก็ถูก ride ได้ Quick Shield นะครับ ประชาสัมพันธ์นะตารางงานแข่งขันนะแล้วก็กิจกรรมงานแข่งร้านนะครับ วันเด็กนะครับมี free fight ใครมาซื้อของที่ร้านเนี่ยสามารถที่จะเล่นนะเล่น free fight ก็คือหยิบ deck อยากจะลอง deck อะไรก็มาเล่นได้ตามใจนะซื้อของที่ร้านนะครับ แล้วก็มาเล่นแล้วก็จะได้รับ promo กันไปทุกคนเลยนะครับ แล้วก็มีงานแข่งร้านนะครับ วันเสาร์และวันเสาร์มี free fight นะแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ มีแข่ง V Fight Legend Fight มีไอโดลอนแล้วก็มี free fight อีกด้วยนะ แล้วก็วันที่ 27 28 นะครับ มีแข่ง V นะ ของแวนการ์ดนะครับ แล้วก็พรีเมียมด้วยนะ แล้วก็วันที่ 28 นะครับ มีแข่ง Buddyfight Overdrive New Drive นะ แล้วก็โปเกมอน แล้วก็มี Free Fight อีกเหมือนกันนะครับ ก็ดูตารางตามนี้นะ ใครสะดวกมานะครับ ก็รีบมากันได้ เดี๋ยวแอดมินจะทำลิงก์ให้กดในแอปของ Cardfight นะครับ ก็ไปสมัครล่วงหน้ากันก่อนได้ ส่งชื่อกันทิ้งไว้ก่อนได้นะแล้วก็สามารถมาจ่ายค่าแข่งหน้าร้านกันได้เลย จะมีกฎพิเศษอยู่บางอันนะตามความสนุกของร้านนะครับมาแข่งที่ร้านมีสนุกกันแน่นอนนะครับ มี lucky draw แจกกันแบบคุ้มๆกันไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ชิรานุยโอโบโรคลิปเน้นพูดไปแล้วนะแบมบอสนี้พูดไปแล้วนะ แล้วก็พิทักษ์นะครับพิทักษ์ของ Aqua Force นะถ้าเกิดเราไม่อยากจะใส่ดอกพีเจอยากจะใส่คลิแบบเต็มสูบเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้นะถึง 16 ใบเลยนะ ถ้าเราใส่คีพิทักษ์นะครับ แล้วก็ทาวาสนะก็สามารถที่จะให้บวกไดนะบวกไดบวกหมื่นกับตัว ride card เกรด3นะก็เอามา ride แล้วก็ปั๊ม Accel นะปั๊ม Accel ก็โกงมากนะ สามารถที่จะปั๊มได้ นี่แล้วเดนิสนะใบที่เราหาตะกี้นี้นะเปิด 7 หาเดนิสได้ก็คือใบนี้นะครับ เป็นตัวเกรด2นะครับ rest rear guard ใบอื่น 1 ใบนะครับ ดู 1 ใบจากกองการ์ดและ call นะครับ แล้วก็ใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ เอามา rest แล้วก็ call จะดูก็ได้ ดูแต่ไม่ call ไม่ได้ นะ call การ์ดใบนั้นบังคับ call นะดูจะต้อง call นะครับดูเฉยๆไม่ได้แล้วก็ call เลย นะ ต่อไปครับ Terrifical Dragon นะครับเมื่อ unit นี้ถูก stand ด้วยความสามารถนะจะให้บวก power อีก 5,000 นะก็จะเป็น 14,000 นะครับแล้วก็เมื่อตีครับถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งแรกนะจะได้ stand อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับนะ จ่าย soul หนึ่งนะปีครั้งแรก stand อีกรอบหนึ่งจ่าย soul หนึ่ง อันนี้นิกกี้นะฮะอันนี้หาทาวาสหรือเคลพีไดเดอร์เดนิสได้นะ deck ค่อนข้างจะสมดุลเหมือนกันนะ แล้วก็ Drifting Four Fencer นะครับดู 7 ใบแสดงการ์ดที่มีเมลสตอมเนอะในสายเมลสตอมนะครับ ขึ้นมือเลยนะครับ7ใบหาเมลสตอมได้เกิน1ใบขึ้นมือได้ลง rear ก็ได้นะลง van ก็ได้นะแต่ตะกี้นี้ของตัวนี้จะต้องลง van อย่างเดียวเนอะแตกต่างกันนะเดี๋ยวตอนเล่นก็อย่าไปพลาดกันละกันนะครับแล้วก็เมื่อตีครับเมื่อตีถ้าเป็นการตีครั้งที่4หรือมากกว่าเนี่ยแล้ว vanguard เราเป็นเมลสตอมด้วยจะได้บวกอีก power 15,000 ด้วยนะ นายพลทหารเรือแห่งคลื่นข้างนะครับฟริสทีน่านะครับเมื่อตีนะเมื่อจบการต่อสู้ที่ถูก boost นะครับเป็นเกรด3เป็น Excel นะถ้าถูก boost แล้วเราสามารถที่จะ stand rear guard ที่ถูก boost นั้นได้ ถ้า unit นั้น stand จะเคลื่อนย้าย unit นั้นไปแถวหลังที่ไม่มี unit ได้นะถ้าถูก boost ก็เอาตัว boost ไป boost ต่อให้เพื่อนได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็เอาไป boost ต่อหรือว่าถ้า boost มันก็เป็นตัวแจกพลังนะ แล้วแต่นะว่าจะแล้วแต่ใช้ยังไงนะ อันนี้นายพลทหารเรือแห่งการสู้อันกล้าหาญอากิอาสนะครับ rear guard นะ rest rear guard 2ใบ unit นี้บวก power 10,000 จนจบ turn นะครับนะบวก power 10,000 จนจบ turn เนี่ยจะคิด combo กัน ถ้าเกิด boost ด้วยตัว skill ตีจากแถวหลังได้ก็ดีนะแต่มันใช้แล้วมันบอร์ดมันปั่นป่วนนะเนี่ย ใช้แล้วบอร์ดปั่นป่วนย้ายเราก็ไปที่ไม่มี unit แล้ว turn ถัดไปก็ทำอะไรไม่ได้เนอะมันพังบอร์ดตัวเองเปล่าๆเนอะเสีย formation อันนี้ มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ระยะยาวมันก็ใช้ได้ turn 2 turn นะ turn ที่2ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วนะ อากิอาสนะครับ สามารถ rest 2ใบเนอะจะได้บวก power 10,000 ด้วยเนอะจ่าย counter blast 1 Bubble Ball Call Purple นะครับเมื่อ hit vanguard นะที่ตีหรือ boost เปิด 7 หาเมลสตอมได้นะนี่หาเมลสตอมรัวๆนะสายเมลสตอมนะ Radiate Assault นะครับ เมื่อลงสนามความสามารถฮิตของคุณในการโจมตีสู้ที่ตีหรือ boost เนอะสามารถใช้ได้แม้กระทั่งไม่ฮิตนะ ก็ อันนี้คือเมลสตอมชัดๆเลยนะ สามารถที่จะทำให้ตัวเมลสตอมเนี่ยตีได้ 2 รอบเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องการฮิตนะเมื่อลงสนามนะความสามารถฮิตในการต่อสู้ที่ unit ตี unit นี้ตีหรือ boost จะสามารถทำงานได้แม้ว่าตีไม่ฮิตนะครับ ก็สามารถ boost นะตีหรือ boost ก็ใช้กับเมลสตอมเลยไม่มีอันอื่นเลยนะ แล้วก็นำการ์ดนี้ที่มีเมลสตอม นำการ์ดที่มีเมลสตอมจาก drop zone เข้าใต้กองเพื่อที่จะจั่วได้นะครับ อันนี้มันเป็น ก็หลักๆเนี่ยเอามาใช้กับเมลสตอมเนี่ยก็คือจะติดฮิตแล้วก็ถ้ามีตัวติด boost เนี่ยก็จะมี boost hit ได้ boost hit นะ boost hit ได้บวก power 8,000นะที่เห็นชัดๆ โดยไม่ต้องจ่ายคอร์นะแต่ตัวนี้มันเป็น power 8,000นะถ้าเป็นตัว power 9,000นะเอามาตีแถวหน้าได้มันก็จะดีอีกอย่างหนึ่งแต่เป็นเกรดหนึ่งก็ไม่เร็วนะไม่เร็วไม่เร็วก็ใช้ได้อีกเหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะก็ต่อไปครับสเปาบาราดากอนนะครับ เมื่อตี vanguard นะถ้ามี rest อยู่ 4 ใบหรือมากกว่าครับ จ่าย soul หนึ่งก็ retire นะเอาไว้ retire นะแต่ก็ไม่มี gift นะครับ เล่นก็จัด deck ดีๆนะ ต่อไปนี้เกล ออกนะครับ เมื่อตีครับ stand rear guard แถวหลังหนึ่งใบ เออ หาตัวที่ตีจากแถวหลังนะแถวหลังของคุณหนึ่งใบนะครับตัวที่จะตีแถวหลังนี้เด็ดเลยเด็ดเลย แล้วก็เลือก vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ unit นั้นบวก power 5,000 จนจบ ไม่ใช่ ลบ 5,000 นะ อันนี้อยู่ในช่อง van นะ แต่อันนี้น่าจะดีในช่อง rear เนะ rest สามารถที่จะ stand rear guard แถวหลังของคุณได้นะ ก็ใช้กับตัวที่ตีแถวหลังได้เนี่ยจะแจ่มมากเลยนะ ต่อไปครับเคลบี้ไรเดอร์บิลอนนะครับ เมื่อตีถ้าตีเป็นครั้งที่ 4 หรือมากกว่าบวก 15,000นะอันนี้เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายนะตีบวก 15,000แล้วก็นี้เอลปีต้านะครับ ถ้า vanguard เรามีเมลสตอมในชื่อการ์ดด้วยเนี่ยจะบวก power 5,000 แล้ว shield อีก 5,000เนอะเอามาการ์ดได้นะ ก็เป็นการ์ดหมื่นนะครับ ก็ใช้เป็นแบบ continue ด้วยนะ ก็ยืน 14,000นะ แล้วก็เมื่อตี vanguard นะ ความสามารถฮิตทำงานแม้ว่าไม่ฮิตเนี่ยก็เอามาใช้เอานี่ มากับนั้นด้วย ใช้กับเมลสตอมได้นะ เหมือนกับตัวเกรดหนึ่งมีเกรดหนึ่งด้วยมีเกรดสองด้วยนะใช้ได้ง่ายขึ้นนะ แต่ตัวเกรดหนึ่งนี่เมื่อลงนะ เมื่อลงใช่ป่ะใน turn นั้นเลย เมื่อลง นี่เมื่อลงสนามเนี่ยก็ใช้ได้ turn เดียว นะแต่อันนี้คือเมื่อตีเลยอันนี้ใช้ง่ายกว่านะครับ ใช้แน่นอนนะโทโดริสนะครับเมื่อถูก rest นะจะสามารถจ่าย1 counter blast ครับเลือก rear guard ของเราได้บวก power 1อ๋ออันนี้โกงอันนี้โกง นะมาปั๊มให้เพื่อนกันหน้า ในอาอย่างนี้ได้ไงนะ โอเคนะแล้วก็เทียนให้มาคาออนนะครับเป็นเกรด1 power 3,000 มี2 critical นะอันนี้ถ้าบวก power ให้เนี่ยกดดันมากๆเลยนะนี่ตัวเริ่มนะครับ แล้วก็ trigger ให้เป็น cri stand นะให้เป็นสมดุลนะครับแล้วก็ activate Dago Kit นะมีเป็นฮิลแบบใหม่นะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เนอะเมลสตอมตัวเก่าหายากมากนะหายากมากแอดมินฝาก reprint ลงงานแข่งหน่อยเนอะไม่รู้ว่ามีแผนทำหรือเปล่าเนอะแต่ก็ถ้าหาไม่ได้ มีแบบ หรู นะมีแบบหรูนะเมลสตอมชุด SVR 02เนี่ยยังพอหาได้แล้วก็มีแบบหรูในชุดนี้อีกเหมือนกันแบบฟอยล์ทองนะถ้าใครอยากเล่นเมลสตอมต้องจัดหรูกันไปแล้วถ้าหาแบบไม่หรู ก็ต้องหามันกล่องมันหาไม่ได้ หาไม่ได้เลยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เนอะซื้อสินค้าได้ในเว็บ VG card shop กด description ข้างล่างเลยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย